ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีวิธีการตรวจเช็คแอร์นะครับเวลาจอดรถแล้วเนี่ยแอร์ไม่เย็นนะครับพอรถวิ่งนะครับแอร์เย็นนะครับหรือรถวิ่งตอนกลางคืนแล้วแอร์เย็นนะครับตรงนี้ผมมีวิธีแก้ไขด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ตรวจเช็คได้ง่ายนะครับสาเหตุนะครับเวลาเราจอดรถแล้วแอร์ไม่เย็นนั้นนะครับก็เกิดจาก ตัวนี้ครับ เกิดจากแผงคอยล์ร้อนนะครับแผงคอยล์แอร์ตรงนี้มันตันนะครับเมื่อมันตันแล้วเนี่ย มันระบายความร้อนไม่ดีเท่าที่ควรนะครับมันก็ทำให้เกิดความร้อนสูงนะครับแล้วก็ทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์มันตัดหรือหยุดการทำงานทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับประกอบกับเวลาเราจอดรถนะครับ ลมมันไม่ไหลผ่าน ลมไม่ไหลผ่านนะครับมันระบายความร้อนไม่ได้นะครับลมมันไม่ไหลผ่านนะครับก็ทำให้แอร์ไม่เย็นเลยนะครับเวลารถวิ่งนะครับ เวลารถวิ่ง ลมมันก็จะไหลผ่านนะครับเวลารถวิ่งลมมันก็ไหลผ่านมันทำให้แอร์เย็นได้ครับหรือวิ่งตอนกลางคืนทำให้ลมไหลผ่านนะครับมันก็ทำให้แอร์เย็นได้นะครับ แต่เวลาจอดนะ จะไม่เย็นเลยแอร์ไม่เย็นเลยนะครับสาเหตุหลักๆก็คือแผงคอยล์ร้อนตรงนี้นะครับมันอุดตันนะครับมันอุดตันนะครับเวลาจอดรถลมไม่ค่อยไหลผ่านนะครับมันก็ คอมเพรสเซอร์ตัดแอร์ไม่ทำงานเดี๋ยวเวลารถวิ่งนะครับ แผงตัวนี้มันก็ตันอยู่นะครับแต่ยังมีลมไหลผ่านอยู่บ้างนะครับก็ทำให้ แอร์รถยนต์นั้น ก็ทำให้แอร์นั้นเย็นนะครับหรือวิ่งตอนกลางคืนแอร์นั้นเย็น อีกกรณีหนึ่งนะครับพัดลมนะครับในรุ่น รถยนต์ที่เก่า รถยนต์รุ่นเก่านะครับจะ มีตัวนอกอยู่มีพัดลมแยกต่างหากนะครับ อย่างรถรุ่นเก่าๆนะครับจะมีพัดลม แยกต่างหาก นะครับจะมีพัดลมแยกต่างหากครับพอพัดลมมันไม่หมุนนะครับเวลาจอดรถแล้วพัดลมมันไม่หมุนหรือพัดลมเสียนะครับมันก็จะทำให้ คอยล์ร้อนนั้นระบายอากาศไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็ทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับคอมเพรสเซอร์ตัดแอร์ไม่เย็นได้การแก้ไขนะครับวิธีการแก้ไขคือเราควรจะล้างนะครับโดยใช้น้ำแรงดันสูงนะครับในการฉีดล้างหรือใช้น้ำยาล้างก็ได้นะครับโดยการถอด นี้ออกมาก่อนนะครับวิธีการถอดนะครับอันนี้เป็นรถอีซูซุนะครับก็จะมีหมุด ทั้งหมด4ตัวนะครับ หมุดที่ใช้ในการถอดนะ4ตัวนะครับ แต่สำหรับยี่ห้ออื่นนะครับมันก็จะมีคล้ายๆกันก็จะเป็นหมุดอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นหมุดเหมือนกัน ดึงออกนะครับ นะครับก็จะเป็นแผง นะครับ ถ้ามันสกปรกนะครับ จะมีสิ่งเข้าไปอุดตัน มีแมลงอะไรนะครับ เข้าไปอุดตันอยู่นะครับ ก็จะเกิดทำให้ระบายอากาศไม่ได้เต็มที่นะครับวิธีการก็คือใช้น้ำนะครับ ฉีดครับ เป็นน้ำแรงดันสูงนะครับ สูงนะครับ ใช้น้ำแรงดันสูงในการฉีดนะครับ ฉีดเพื่อให้ทะลุผ่านไปเลยนะครับ ให้ทำความสะอาดไปเลยนะเพื่อให้ผ่านไปเลย ครับเมื่อผมล้างเสร็จแล้วนะครับ ผมมา วัดอุณหภูมิดูนะครับ ว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสตาร์ทรถ แล้วก็วัดอุณหภูมิดูนะครับ ว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 11 องศานะครับ 10 องศานะครับ แต่มาตรฐานมันจริงๆก็อยู่ที่ 9 องศานะครับ โอเคนะครับ ถือว่าเย็นเลยนะครับ ถือว่าเย็นแล้วนะครับ 8 องศานะครับ โอเค เป็นไปตามมาตรฐานนะครับ ก็ มาตรฐานมันอยู่ที่ประมาณ 0 ถึง 9 องศานะครับ สำหรับแอร์รถยนต์นะครับ 7 องศานะครับ 6 องศานะครับ 5 องศานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คงเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ